สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาถักดอกรักนะคะ แต่เป็นสีม่วงนะคะทุกคนใช้ไหมเบอร์สิบหกค่ะ แล้วก็เข็มเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เริ่มต้นด้วยการขึ้นโซ่สิบห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ พอได้สิบห้าครั้งแล้วเราจะแทงย้อนกลับลงมาในหลักที่สิบสี่นะคะ แทงแล้วก็ล้วงไหมเข้ามาไว้ในเข็มแบบนี้ จะแทงกลับลงไปทั้งหมดทำแบบนี้ห้าครั้งนะคะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า พอครบห้าครั้งแล้วเรารวบค่ะ รวบทั้งห้า ห้าหลักเลย แล้วหลักถัดไปเราจะถัก C ค่ะ นี่นะคะแบบนี้ หลักถัดไปถัก X หลักถัดไปถัก T ค่ะ พันปลายเข็มแทงลงไป ล้วงไหมกลับมาแล้วรวบทั้งหมดสามเส้นเลย หลักถัดไปถัก F ค่ะ หลักถัดไปถัก F ค่ะ แล้วก็ถัก F อีกหนึ่งหลักค่ะ ทั้งหมดสามหลักนะคะ F ถัก F ทั้งหมดสามหลักค่ะ หลักถัดไปถัก T ค่ะ พันปลายเข็มล้วงไหมกลับมาแล้วก็รวบทั้งหมดสามห่วงแบบนี้นะ หลักถัดไปถัก X และหลักสุดท้ายถัก C ค่ะ ก็จะได้หนึ่งกลีบแบบนี้ แล้วขึ้นโซ่สิบห้าโซ่เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ถักเหมือนเดิมเหมือนกลีบ กลีบแรกเลยนะคะ คือการแทงลงไปในย้อนกลับลงไปในหลักที่สิบสี่ ทั้งหมดย้อนกลับลงไปห้าหลักนะคะ แทงแล้วก็ล้วงไหมมาไว้ในเข็มทางนี้ หนึ่งหลัก สองหลัก สาม สี่ และห้า แล้วก็รวบนะคะ หลักถัดไปถัก C ค่ะ แทง แทงแล้วก็รวบกับห่วงนี้เลย ถัดไปถัก X หลักถัดไปถักทีค่ะ พันปลายเข็ม ล้วงไหมอย่างนี้มาสามเส้น เห็นสามเส้นนะคะ แล้วก็รวบเลย อันนี้ถักที หลักถัดไปถัก F ค่ะ F นี่เราจะถักทั้งหมดสามหลักนะคะ ครั้งที่หนึ่ง หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักถัดไปถักทีค่ะ พันปลายเข็ม แทงลง ล้วงไหมกลับมาเสร็จแล้วรวบ ถัดไปถัก X แล้วก็เหลือถักสุดท้ายถัก C นะคะ ได้สองกลีบแล้ว เราจะถักทั้งหมดแบบนี้ห้ากลีบนะทุกคน ต่อไปก็ขึ้นโซ่สิบห้าเหมือนเดิมค่ะ พอเราถักครบทั้งหมดห้ากลีบแบบนี้นะคะ เราก็จะมาซีกับกลีบแรกตรงนี้นะคะ มันจะมีรูให้เราแทงลงอยู่ นี่นะคะทุกคน ซีลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วถักโซ่ไปเจ็ดครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ พอได้เจ็ดครั้งแล้วเราจะมาแทงตรงคอ คอแต่ละกลีบนี่นะคะ มันจะมีรูให้เราแทงนะคะ อันนี้เลยจะมองเห็นเลยนะคะทุกคน นี่นะ C C ลงไปเลยค่ะ รวบแทงกลับมาแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องแน่นเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่นะคะ ตรงรูตรงคอหลักตรงนี้นะคะ ซีกับทุกกลีบเลยนะคะ เราจะต้องดูด้วยนะว่ากลีบมันบิดไปทางเดียวกันนะคะทุกคน ซีค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ กลีบที่ห้า มันจะมีรูให้เราแทงค่ะ มันจะมองเห็นอยู่นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาซีกับกลีบแรก ครบห้ากลีบแล้วก็มาซีติดกับกลีบแรกเลยนะคะทุกคนนี่นะ รูแทงอยู่ตรงนี้เลย ง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ถักปิดงานเลยค่ะ แล้วก็เราก็เก็บไหมให้เรียบร้อย พอเราตัดไหมเก็บไหมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจัดทรง ใครจะเอาไปรีดก็ได้นะคะ เอาที่หนีบผมเล็กๆหนีบ หรือเสร็จแล้วก็ชุบน้ำยาที่ทำให้มันชิ้นงานเราแข็งตัวนะคะ หรือไม่ชุบก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เราก็จะได้ดอกรักสีม่วงสวยๆค่ะ นี่นะคะ